ก็เขาปั่นเสือหมอบกันเยอะ ตรงนี้ดูลานจอดรถดิ จอดได้เป็นพันคันเลยนะ
เออเขา เหมือนกับเขา ทำไว้ให้นั่นดีจริงๆเลย
ฮะ
ทุกอย่างฟรี เรื่องจักรยาน
จอดรถก็ฟรี
สถานที่ฟรี
มันมันมัน อ่า สุดยอด
เรียบร้อยถึงแล้วครับ
อ่า วันนี้สุดยอดนะฮะ ได้เอารถจากที่นี่ไปปั่นนะ เดี๋ยวทางกิโลเดียว เริ่มเป็นแล้วใช่ไหม
เออขากลับเราตามทันเลยเมื่อกี้
อ่ะขอเล่นเป็นแล้วโอเค
แต่ละแบรนด์นะครับ มันจะไม่เหมือนกันเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้มาลองปั่นมาลองดู ซึ่งที่นี่ดีที่ว่าสอนปั่นด้วยลองปั่นด้วย
อ่า
Of our parts, feelings part our ways, keeping us close, but it's strange now.
ลอง test ได้นะครับ
Dreams holding us closer, meadows of our youth, a hundred and
หมดเลยทุกไซส์แต่โซนเนี่ยครับสำหรับร้อยผู้หญิงร้อยห้าสิบเนี่ยหรือร้อยห้าสิบร้อยห้าสิบห้าร้อยหกสิบ
Our dreams holding us closer. Ooh, we can see so clear.
อันนี้นะครับเสียงเพราะมาก
อ่าไหม
Ooh, we can see so.
โอเค ก็กลับมาที่ร้านเรียบร้อยแล้ว
อ่า
อ่ะ วันนี้พี่เป็นยังไงมั่งกับการที่ทดลองปั่น Bianchi คันหนึ่ง
เมื่อเมื่อกี้ผมลองให้ปั่นมวยได้ด้วย
Merida คันหนึ่ง อ่าเป็นไงมั่ง
เอา Bianchi ก่อนนะครับเหมือนน้องบอกว่าอ่าการซับแรงกระแทกของ
อ่าฮะ
Bianchi เนี่ย ดี
อ่า
อ่า
เมื่อกี้ตอนขึ้นสะพานแรกเลยเป็นไงบ้าง
ครับ บอกตรงๆขึ้นสะพานแรกกังวลมากเพราะว่าเราไม่เคยปั่นขึ้นเนินชันยาวขนาดนยาวอย่างนี้อ่า
อ่า ยาวใช่ไหม
แต่ว่าพอดีได้อ่าน้องได้ให้บอกเรื่องการปรับเปลี่ยนเกียร์โอเคเราก็ปั่นขึ้นได้ถึง
อ่าฮะ อ่า
ยางแต่ว่าขากลับเนี่ยสบายปั่นตามได้สบายแล้วเรารู้แล้วรู้แล้วว่าต้องใช้เกียร์ยังไง
โอ้ สบายเลย อ่ะ
ครับ
ปั่นยังไงแต่ด้วยความที่รถเบา
ครับ
โอเคเราก็เลยว่าไม่ต้องมีแรงไม่ต้องใช้แรงส่งมาก
ครับ
โอเค
จะตัว Bianchi ก็จะออกนุ่มๆหน่อยเนาะ
ใช่เอาจะออกนุ่มๆหน่อย
ซึ่งบางคนคิดว่าเฮ้ยจักรยานเนี่ยสองล้อเนี่ยมันเหมือนกันหมดแต่ผมบอกเลยว่ามันมันไม่เหมือนกันจริงๆแต่ละแบรนด์นะครับมันจะไม่เหมือนกันเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้มาลองปั่นมาลองดูมาเทียบกัน
อือฮึ ถูกต้องครับต้องต้องมาลองปั่นดูว่าแต่ละคันจะไม่เหมือนกัน
ใช่ครับ ใช่ไม่ใช่แบบ เข้าร้านไปแล้วซื้อเลยอย่างเงี้ยไม่ได้ผมว่าน่าจะ
นะ
อ่าใช่
ต้องลองปั่นนะ
เห็นว่าเสือหมอบเอาเลย มีงบ สองหมื่น เห็นเสือหมอบคันนี้ หมื่นเก้าพันเอาเลย
อ่ะ เราอาจจะได้ feel ที่เราไม่ชอบไปประมาณนี้โอ้
ใช่ บางทีอาจจะใช้เงินแค่ หมื่นสองพัน แต่ได้สิ่งที่เรารัก
ใช่ครับ ใช่ครับประมาณต้องบอก
ใช่ไหม
อ่า
วัตถุประสงค์มาประมาณนี้
ต้องมาลองปั่นนะต้องมาลอง
ใช่
อ่า
ปั่นต้องลองปั่น
ซึ่งที่นี่ดีที่ว่าสอนปั่นด้วยลองปั่นด้วย
อ่า
ลอง test ได้นะครับซื้อเสร็จแล้วเนี่ยไปลองในสนามได้เลยสนามเล็กลองได้เลยนะครับ
อ่า อ่าแล้ว แล้วคุณจะตามไปได้ด้วย คุณตามไปแนะนำด้วย
อ่าได้
โอ้เมื่อกี้คุณอุตส่าห์ตามไปนะเนี่ย
ได้ได้เลย
พาทีมงานตาม
ใช่ครับ ใช่
คือเขาเป็นห่วงคุณนะ
<laughs>
เขาเป็นห่วงว่าคุณจะพาเขาล้มเปล่าไม่ใช่
อ่า
อันนี้พูดเล่น คือเขาเป็นห่วงคุณ
ครับ
เขาเข้าไปแนะนำว่าตรงเนี้ยมันเป็นอย่างนี้ อย่างนี้คือแต่ละ
ครับ
แต่ละจุดแต่ละที่เนี่ย
ใช่
คือมือใหม่เนี่ยอาจจะไม่รู้ว่าจะทำยังไง อย่างเมื่อกี้เที่ยวแรกคุณไปคุณเจอ
ใช่
เมื่อกี้มือใหม่จริงๆอ่าก็
สะพาน เจอสะพานคุณรู้สึกว่าเอาแล้วไง
เอาแล้วไงก็
นะ
ครับ
จะกังวลแล้วไงว่าทางชันอย่างเงี้ย
นะ แล้วเสร็จปุ๊บขึ้นไม่พอลงอีก
ครับ
อ่า
อ่า
คราวนี้ไหลเลย
ครับ
อ๋อถ้าลงถ้าลงถ้าลงไม่ค่อยมีปัญหา
หวือ ใช่ไหมเปลี่ยนเกียร์ไม่ทันหวือเลย
ใช่
อ่า
ใช่ไหม
ประมาณนั้น
ตอนขึ้นสะพานเปลี่ยนเกียร์ไม่ทันหนักเลย
ครับ
ตอนเปลี่ยนทันปุ๊บ ตอนลงมาหวือต่างหาก
อ่า
ใช่ไหม
ก็กดเกียร์ใช้เกียร์มีการสอนเทคนิคการใช้เกียร์ต่างๆนานา
อ่าครับผม
ถูกไหม
ส่วนต่อมาเมริด้าเป็นไง
อ่า
เมริด้า
บ้างพี่
เป็นไง
เมริด้าถ้าพูดถึงความนุ่มก็ก็พอพอเพียงที่นะครับก็มัน
อ่า
ครับ
เบาแต่ว่าเมื่อกี้โดยโดยเมื่อกี้ตอนเปลี่ยนคันเนี่ย
อ่าฮะ
แฮนด์เราไม่ได้ปรับเบาะเราไม่ได้ปรับก็เลยว่ามีความรู้สึกว่ามันยังก้มๆเรื่อยๆองศาในการปรับ
อ่า องศา เนี่ย นะ เห็นว่าองศาของเมริด้ามันจะเป็นอย่างนี้ เนาะ องศาของเมนชี่จะเป็นอย่างนี้ นะ
แต่คันนี้ก็ถือว่านุ่มเหมือนกันนะครับเพราะเพราะว่าผมอาจจะเป็นการความเคยชินที่ปั่น
องศา อืม
ยี่สิบ นิ้วแล้วมันกระด้างเยอะมันหนักเยอะพอมา
อ่า
อ่า
เจอเสือหมอบที่มันนุ่มมันเบากว่าปั่นได้รอบได้เร็วกว่าอย่างเงี้ยมันก็เลยมีความรู้สึกสบาย
ครับ ครับตัวนี้ก็ปั่นดีพี่ตัวเมริด้าตัวนี้เพราะมันเป็น
เจออย่างเงี้ยสบาย อันนี้ก็ปั่น
ใช่ใช่
ปีใหม่
ดีนะอ่า
ถือว่าปั่นดีมาก
ใช่ครับ
นิ่มเหมือนกัน
นะ
ก็ถ้าใครสนใจติดต่อมาได้เลยในส่วนของคันนี้
นะอันนี้แค่ตัวตัวเริ่มต้นนะ
รีบๆเลยนะครับ
ใช่ครับ
ยังมีตัว top top มากกว่านี้ ถ้าใครสนใจสามารถมาซื้อซื้อตัวต้นๆก่อนก็ได้
ใช่ครับ ได้
แล้วสามารถที่เนี่ยเอามาเปลี่ยนได้
ใช่ครับ
เอามา turn ได้ มีที่เดียวนะที่ให้ turn ทุกร้านเลยนะ
ใช่ครับ
ไม่ไม่ใช่เฉพาะซื้อที่นี่
ใช่ครับผม
มาจากที่ไหน turn ได้หมด
เชิญได้หมด
คุณ
เพิ่มเงินเพิ่มเงินอีกนิดหน่อยเราได้
อ่า ใช่
ใช่ครับ
คันที่ถูกใจ
บางคนมาเราต้องจ่ายเงินให้ก็มีนะ
ถูก
อ่า
อ่าอ่า ใช่ไหม
ใช่
จ่ายเงินเพิ่มให้
บางคน ใช่เราต้องจ่าย
อ๋
เพิ่มให้โอ้โ
เงินเพิ่มให้ประมาณนี้
อ
ห
ก็มีเหมือนกันอย่าลืมคันนี้มีโปรโมชั่นลดราคาอยู่นะครับ
มีด้วยเหรอ นะ
ทั้งสองคันเลย
อ่า คันนี้คันนี้คันเดียว
คันนี้เดียวอ่ะ
คันนี้คันเดียวนะ
ใช่ครับผมหนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อยลดอีกหนึ่งพันบาทนะครับประมาณ
อ่า เดี๋ยวหนึ่งหมื่นสี่พันนะ ห้าร้อย
ใช่ครับผมคันนี้ลดราคาให้
นะต่างจังหวัดส่งหมด
ใช่ครับ
ส่งทุกที่นะ ส่ง ค่าส่งประมาณคันเท่าไหร่ได้
ตอนนี้อยู่ที่สามร้อยบาทครับ
สามร้อยบาทเอง
ใช่ครับสามร้อยบาท
ค่าส่งสามร้อยบาทนะฮะ
ใช่ครับ
ส่งของอะไร
ทั้งคันเลยใช่ไหม
ส่งกล่องใหญ่ๆเลยครับใส่กล่อง
อ่าใส่กล่อง
ใส่กล่อง
ใช่ครับ
เรียบร้อยนะฮะ
อืมจะถอดล้อถอดอะไรนี้ใช่ไหม
ถอดล้อแล้วถอดแฮนด์แต่ว่าง่ายครับเราจะมีคลิปประกอบให้
อ๋อ
อ่าใส่กล่องไปเป็นคันเลย
ใช่ครับผมประมาณ ใช่ครับ
ไม่ใช่พันไป อืม
ใช่ครับใส่กล่องไปครับ
โอเคเนาะ
ทีนี้ก็จะทำเป็นระบบที่ดีขึ้นครับมีมาตรฐานรองรับลูกค้าครับผมประมาณนี้ครับ
ฮะ นะมีเพจ
ลูกค้าหายห่วงได้
อ่า เดี๋ยวผมจะปักไว้ให้หมดนะ
ใช่ห่วง
อาจจะลูกค้า
มีเพจ มีอะไรนะฮะ
walk in เนี่ยครับลูกค้าถ้าลูกค้า
นะสวยมาก
walk in เข้ามาก็จะมีของอ่า accessory รถ
accessory
อ่า
ให้เพิ่มเติมเข้ามา
ใช่ครับ
สามารถซื้อบางทีซื้อจักรยานเขาแถมให้นะไปเลือกเอาเขาแถม
ดูได้เลย
ใช่ครับมีโปรโมชั่นมีโปรโมชั่นละกัน
ให้เลย บางทีใช่ ถูกไหมบางทีซื้อจักรยานที่นี่เขาแถมไอ้ที่ติดขวดน้ำติดนู่นเบาะอะไรเงี้ยเขาแถมให้หมดแหละ
ใช่ครับ ใช่ครับนี่ในส่วนนี้ถ้าซื้อรถนะจะมีนี่พี่เห็นป้าย
ไปหมด
นี่คูปองนี่ครับนี่ไปไปไปคูปอง
คูปอง
อ่า
คูปองอ่าตรวจสภาพรถฟรีสิบสองครั้งนะครับ
สิบสองครั้งเลยเหรอ
ใช่ใครที่
เดือนละครั้งนี่ก็ปีเลยนะ
ใช่ปีหนึ่งพี่ใครที่มาแล้วเนี่ยก็สแกนเนี่ยเราติดป้ายไว้ให้ลูกค้าสแกนเลยเรามีทำจริงนะครับก็คืออ่าไม่ได้พูดโมโมนะคือเข้ามาได้เลยเป็นรถของทางร้านนะ
อ่า อ่า อ่า
ทำฟรีหมดเลยพี่เช็คสภาพรถนะครับผม
โอเค นี่นะครับ สิบสองครั้งเลยเหรอ
ใช่สิบสองครั้ง
โอ้โหนี่
ถ้าปีละครั้งไอ้เดือนละครั้งก็โอ้โหก็
ก็ปีหนึ่งอ่ะ
ใช่ครับสบาย
คุ้มนะเนี่ยอ่าปีนึง
นี่เรียกว่าไม่ต้องสูบลมเองเลยไม้เราสูบลมให้
อ่า
อ่าปกติเช็ครถทีหนึ่งสี่ร้อยห้าร้อยแล้วนะ
อ่า
บางทีเป็นพันเลยนะถ้าเกิดอยู่ที่ว่าการเช็คเช็คเช็คอะไรบ้าง
ถ้าลองเปรียบเทียบรถ รถ
ที่
นะ
จักรยาน
นี่ก็จะได้คุณภาพบริการเต็มที่ครับพี่ประมาณนี้
ตั้งเกียร์ให้หมด นะ
เราให้ใจลูกค้าลูกค้าให้ใจเราครับผม
อ่า
โอเคได้ครับ
โอเคแล้วเดี๋ยวงวดหน้าเราจะไปปั่นคันไหนค่อยว่ากัน
อ่า
นะ
อาจจะเสือหมอบ
วันนี้เราลองเสือหมอบ
เอ้ยไม่อาจจะ
ชักติดใจเหรอ
อาอาจจะเสือภูเขา
อ่ะเสือภูเขาไฮบริด
ครับ
นะฟูซับอะไรเดี๋ยวมีหมด
รอบหน้าลองทำคลิปไปปั่นในสนามใหญ่ว่าเป็นยังไงบ้างสำหรับ
นะ
โอเค
มือใหม่เนาะเออเดี๋ยวพี่ลองไปปั่นเล่นๆ
สนามใหญ่
ลองไหม
ได้เลย
ได้เลย
อ่างั้นติดตามงวดหน้านะ
วันนี้ วันนี้ได้แล้ว
อ่า
อ่ะ
โอเคครับผม
สนามใหญ่เลยนะ
ได้
ครับผม
อ่าโอเค
บ๊ายบาย